วันนี้วันที่สิบห้าเดือนแปดหกเจ็ดนะคะ เราจะมาวัดหุ่นกันอีกรอบหนึ่ง วันนี้ชั่งน้ำหนักแล้วตอนตื่นนอนได้ สี่สิบแปดจุดสามห้า ลงมาจากเมื่อวานเนาะ นิดนึง นิดนึงก็ยังดี นิดนึงก็ยังดีใจหน้าโอกาสมีการคลาดเคลื่อนนะคะ เพราะว่าบางทีเป็นที่เสื้อนะคะ มีฟองน้ำไม่มีฟองน้ำ แต่วันนี้ใส่เสื้อตัวเดิมเพื่อที่แบบวัดมันจะได้แบบสามสี่ค่ะ หน้าอกสามสี่เท่าเดิม เอวลงค่ะ เมื่อกี้วัดไปแล้วรอบนึง วัดแบบไม่ก้มดู ถ้าไม่งั้นมันจะไม่ตรง อ่ะ ยี่สิบหกครึ่งนะคะ พุงหมาน้อย สะโพกก่อนดีกว่า สะโพกถ้าเวลาก้มมันก็จะได้แบบหนึ่ง ถ้าเวลายืนตรงๆก็จะลำบากนิดนึง อ๋อ อย่าเพิ่งรำคาญเนาะ <laughs> ไม่มีคนวัดให้ อยากให้วัดให้มันเป๊ะไปอ่ะ เท่านี้ สามสี่ ทำไมวัดรอบแรกมันได้ใหญ่กว่านี้ เอาไง แป๊บนึงสามสิบสี่ครึ่งค่ะ สามสิบสี่ครึ่ง วันนี้เรามาวัดรอบขาด้วย ครั้งแรกเรา challenge วันที่เก้าเราไม่ได้วัดไว้เนาะ วันนี้เรามาวัดต้นขาด้วย เริ่มวัดวันนี้เลยละกัน ต้นขาวัดตรงนี้เลยเนาะ ตรงที่ขาเบียด เรามาวัดเป็นนิ้วเนาะยี่สิบครึ่งค่ะ น่อง น่องสิบแปดนะคะ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาวัดกันใหม่ วันนี้เราไปออกกำลังกายกันเนาะ